การสร้างพระก็คือการสร้างรูปลักษณ์ กระแสของพุทธธัมมะสังฆะไว้ ในโลกเนี้ย มันเป็นของส่วนรวม เวลาสร้าง คนที่อธิษฐานก็อธิษฐานบารมี กระแสบุญ สายใย ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า เป็นสายใยนะฮะ เพราะฉะนั้น เหมือนองค์เนี้ย หรือองค์ทั่วไปที่เขาสร้างกันน่ะ ถ้าเรามองท่านจริงๆเนี่ย มันมีทั้งโลกและธรรม ยิ่งจักรพรรดิเนี่ย จักรพรรดิคือพุทธะ แต่ยังไม่ได้เป็นนะ เพราะนั้น ท่านก็ เลยมี คลื่นของท่านคือ บุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ มีทั้งบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์เนี่ย จักรพรรดิเนี่ย เพราะนั้น เวลาเราสวดเนี่ย ถ้าตั้งใจสวดจริงๆเนี่ย เราก็จะมีความรู้สึก เวลาสวดอะ ใหม่ๆก็อาจจะ ไม่รู้สึกอะไร แต่ถ้าสวดนานๆเข้าเนี่ย มันจะมีความรู้สึก เหมือนเราร้องเพลงอ่ะ เวลาเราร้องเพลง ทำไมมีความรู้สึกเลย เพราะมันชิน เพลงอะมันชิน จะเพลงสนุกเพลงเศร้าเพลงตลกเพลงอะไรก็ตาม พอร้องแล้วก็มีความรู้สึกเลย แต่ถ้าสวดมนต์ จะให้เข้าถึงความรู้สึกของพุทธมนต์น่ะ มันจะต้องใช้เวลา คนที่สวดเข้าถึงยาก คือคนที่ห่างจากคลื่นพุทธมนต์ คือสวดไม่ติดต่อ สวดไม่ติดต่อ คลื่นก็มันก็ไม่ติดต่อ พอสวดเสร็จแล้วก็ไปคุยกันมั่งไปเล่นโทรศัพท์มั่ง คลื่นมันเปลี่ยน มันก็เลยไม่ติดต่อ ทีนี้คลื่นไม่ต่อ มันก็เลยความรู้สึก ใช้เวลานานหน่อย แต่ยังไงยังไงก็ถ้าสวดไม่ ถ้าไม่หยุดสวดนะ อายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย คิดว่าคง มีความรู้สึกอยู่นะ ถ้าไม่เลิกซะก่อนนะ <laughs> ถ้า คลื่นติดต่อ ก็ใช้เวลาไม่นาน อาจจะปีสองปีเดือนสองเดือนหรืออาจจะ 4-5 ปีแล้วแต่ ท่านหลวงพ่อท่านบอกสวดมนต์อ่ะเหมือนกับร้องเพลงนั่นแหละ ถ้าเข้าถึงพุทธมนต์อ่ะ มันก็เข้าถึงความรู้สึกของบทที่เราสวดนั่นแหละจะเป็นบทไหนก็ตาม เหมือนกัน มันอยู่ที่ความรู้สึกมันอยู่ที่พลังงาน ของบทที่เราสวดนั่นแหละ ถ้าเราสวดจักรพรรดิล่ะ อะไรจะเกิดขึ้น ชีวิตนี้ ชีวิตนี้เหรอ ไม่เป็นห่วงอะไรแล้ว อยากได้อะไรก็ได้แล้ว พระที่แจกไปอ่ะ ต้องห้อยคอนะ พระที่แจกไปในห้อยคอนะ เราให้ที่ปรึกษาท่านนะน่ะ มันเป็นรูปลักษณ์หลวงปู่ดู หลวงปู่ท่านเป็นโพธิสัตว์ที่ นะบอก บารมีท่านเต็มอยู่ พร้อมที่จะตรัสรู้เป็นพุทธเจ้านะ เพราะนั้น บารมีท่านก็ยังหมุนเวียนอยู่เลย ในจักรพรรดินี่ก็มีฮะ เราก็เลย ห้อยท่านเป็นที่ปรึกษา อยากปรึกษากับท่าน ก็ต้องกำพระ แล้วก็นึกถึงท่านบ่อยๆนึกบ่อยๆเวลาจะไปไหนก็ เอาผ้ามากำ แล้วก็นึกไปตามเป้าหมายที่เราจะไป จะไปกินข้าวจะไปอาบน้ำจะไปเที่ยวจะไปทำงาน จะไปอะไรก็ตาม ให้นึกถึงพระก่อน แล้วค่อยไป เอากระแสจิตเราไปอยู่ที่พระ ไปอยู่ที่เป้าหมาย ถ้าว่าถ้าทำได้อย่างเงี้ย ปลอดภัยในชีวิตนะฮะ เวลากิน มานั่งกินน่ะ นึกถึงพระก่อน แล้วก็แผ่ให้ อาหารในโต๊ะที่เราจะกิน นึกถึงพระหรือนึกถึงหลวงปู่ก็ได้นึกถึงจักรพรรดิก็ได้ แล้วก็ เป้าหมายก็คือสิ่งที่เราจะกิน เราก็จะไม่กิน เราจะมีความรู้สึกอะ ถ้วยไหนจะไม่กิน <laughs> เราก็จะไม่กิน เพราะมันมีปัญหาแน่นอนเลยฮะ ตาเราเห็นรูป จิตจะสัมผัสโดยนามธรรมคือความรู้สึก ความรู้สึก ทำไมเราสวดมนต์มาตั้งนานแล้ว เวลามองภาพมองพระเนี่ย ทำไมไม่มีความรู้สึกล่ะ เพราะเหตุไร เพราะมันไม่ชินไง ยุคนี้ยุควัตถุเจริญ เราเล่นวัตถุมากเกินไป บางคนเล่นทั้งวันนั่นแหละ แล้วมาร้องเพลงแล้วจะให้ความรู้สึกก็คงยาก <laughs> บางคนไปวัด ไปสวดมนต์ที่วัด ถึงเวลาสวดก็สวดนะ ถึงเวลาไม่สวดก็ไปเล่น วัตถุ มันก็เลยกระแสเลยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เรียนก็ไม่จบ ถ้าไปเรียนทางโลกนะเรียนไม่จบ อ่านมั่งไม่อ่านมั่งก็เรียนไม่จบแล้วล่ะ <laughs> สวดมนต์เหมือนกัน ถ้าเปลี่ยนคลื่นบ่อยๆก็ ยาก มีคนถามหลายคนอ่ะ หนูสวดมาตั้งหลายปีอ่ะ ไม่เห็นมีความรู้สึกอะไรเลย มันพิจารณาตัวเองเล่า อยู่ในพุทธมนต์ วันนึงอ่ะ24 ชั่วโมงน่ะ จิตอยู่กับพระกี่ชั่วโมง จิตไปไหน แต่ละวันน่ะ ลองพิจารณาแล้วนะ ถ้าไปพิจารณาไม่ขาดก็ ถ้าอยากเร็วๆนะ ไม่ยากหรอก ไปอยู่ถ้ำเมืองนาและสาขา